สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาศรีปรยะค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่งค่ะ วันนี้เรามาร่วมงาน Bike for Earth นะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ เรามาในนามของโรงเรียนต้นแบบอารยเกษตรของภาคใต้ ซึ่งมีสองโรงเรียนที่มาช่วยนะคะ มาช่วย เพราะว่าเราเป็นต้นแบบของโรงเรียนเกษตรภาคใต้ เป็นโรงเรียน บ้านทุ่งส้มป่อย สังกัดสปปตรังเขตหนึ่ง แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนบ้านควนประกอบ สังกัดสปปพัทลุงเขตสองนะคะ เรามาสองโรงเรียนในฐานะของพี่เลี้ยงที่เราเคยมาขับเคลื่อนอำเภออารยเกษตรให้อำเภอพระพรหม วันนี้อำเภอพระพรหมจัดนิทรรศการที่เป็นห้าด้าน ด้านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเราที่เราต้องรับผิดชอบของภาคใต้เลยก็คือด้านการจัดการศึกษา จากนั้นก็เลยพาเด็กมา พาคุณครูมามาช่วยนะคะ เพื่อเพื่อให้เห็นว่าการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดการเรียนรู้แบบอารยเกษตร เราทำแบบ ต้นทุนต่ำแบบคนจน ซึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยเป็นต้นแบบเรื่องนี้มาเนี่ย เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยขับเคลื่อนโรงเรียนอารยเกษตรมาสามปีกว่าแล้ว โดยที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง เป็นโรงเรียนต้นแบบของการขับเคลื่อนด้วยตนเอง ไม่ได้รับงบประมาณจากสพทแม้แต่อย่างใดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ไม่มีชื่อในสพทในหนึ่งร้อยสองโรงเรียนที่เป็นร่วมร่วมเฟสแรกค่ะ แต่สุดท้ายเราได้รับคัดเลือกมาให้เป็นต้นแบบ เนื่องจากว่าเราทำแบบคนจนแล้วเราค่อยๆทำค่อยๆทำจริงๆ แล้วสามปีที่ผ่านมา โรงเรียนมีห้องเรียนในเกษตรสิบห้องเรียนที่เป็นเครื่องมือให้เด็ก เรียนรู้เรื่องอารยเกษตร อารยเกษตรก็คือเขตแดนของคนดีที่ ในหลวงรัชกาลที่สิบพระราชทานมาให้เพื่อให้เราสืบสานรักษาต่อยอด เศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ถามว่าอะไรซ่อนอยู่ในโคกหนองนา โคกหนองนาคือเครื่องมือของการเรียนรู้ แต่ว่าที่มันซ่อนอยู่ในโคกหนองนาก็คือเศรษฐกิจพอเพียงขั้นก้าวหน้าและทฤษฎีใหม่ เราเอาตรงนี้มาถ่ายทอดให้เด็ก แล้วเด็กก็จะเป็นเด็กที่ยั่งยืน เราเชื่อว่าเด็กเรามีสามทักษะพร้อมกัน เด็กบ้านทุ่งส้มป่อยไม่เก่งค่ะ ไม่เก่งวิชาการ แต่เด็กเราจะเก่งสามด้านพร้อมๆกัน ก็คือทักษะด้านวิชาการ ทักษะวิชาชีพ แล้วก็ทักษะชีวิต เราเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เกิดวิกฤต โรงเรียนขนาดเล็กแบบเราเนี่ยค่ะ จะช่วยให้เด็กรอดจากวิกฤตเหล่านั้นได้แน่นอน นี่คืออารยเกษตรที่เราสร้างอยู่ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าห้องเรียนอารยเกษตรเราสิบห้องเรียนมีอะไรบ้าง มัน มัน มันน่าสนใจตรงที่เราเริ่มทำแบบเล็กๆ คุณครูมีประโยคที่ถามผอ.วันแรกเลยที่เราขับเคลื่อน เพราะเราไม่มีชื่อหนึ่งเนาะในหนึ่งร้อยสองโรงเรียน ไม่มีชื่อคู่ขนานด้วยด้วยซ้ำไป แล้วไม่ได้รับงบประมาณด้วย คุณครูก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำแล้วค่ะผอ.เพราะเราไม่มีชื่อไม่ได้รับงบ ก็เลยถามเขากลับไปคำหนึ่งว่า ถ้าเราจะทำเราเป็นใคร เขาตอบว่าเป็นครู แล้วครูต้องทำเพื่อใคร เขาตอบได้เพื่อนักเรียน ฉะนั้นนั่นคือคำตอบค่ะ แล้วเราก็ต้องลงมือทำโดยได้ไม่มีงบ แล้วค่อยขยับปีละหนึ่งห้องเรียน สองห้องเรียน แล้วสุดท้ายเราทำจากเล็กๆ เช่น ห้องเรียนอุทยานสวนผักรักสมุนไพรอย่างเงี้ยใช้หลังอาคารเรียนที่เป็นที่รกร้าง แล้วเดิมเราทำร่องเกษตรที่แบบใช้ใช้อิฐบล็อกอะค่ะแล้วต่อมาทางศูนย์กสิกรรมธรรมชาติไปสอนเราว่าให้ขุดคลองไส้ไก่ขุดหลุมขนมครกก็กลายเป็นแปลงเกษตรหลังห้องเรียนของเราเป็นอุทยานสวนผักรักสมุนไพรที่อาศัยน้ำจากหลังคาหมุนเวียนในคลองไส้ไก่เรา สามสี่ วัน กลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก แล้วตรงนั้นจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งห้องเรียนก็คือห้องเรียน เลี้ยงผสมผสานกบปลาซึ่งเป็นบ่อดินเดิมเราใช้พลาสติกรองปีบ่อหนึ่งห้าร้อยมีสองบ่อทุกรอบที่เอาปลาขึ้นเราต้องจ่ายค่าพลาสติกอีก หนึ่งพัน ฉะนั้นหลังจากเราเรียนรู้อะไรเกษตรมามีศูนย์ครูณัฐวุฒิกังแงไปช่วยสอนเราที่โรงเรียน เราเริ่มต้นขุดบ่อดินกันใหม่แล้วก็แต่งมีตะพักน้ำสวยๆจนแบบเราก็งงกันไปหมดว่าเอ๊ะบ่อปลาในเมื่อเราขังน้ำทำไมต้องมีตะพักน้ำสวยๆมีคำตอบให้เราว่าปลาจะได้มีความสุขโอเคถ้างั้นทุกคนจะได้มีความสุขด้วยไม่ใช่แค่ปลาเพราะว่าเรามีความสุขตรงที่เราขุดบ่อดินสวยพอขุดบ่อดิน ก็มีการสอนว่าเราต้องย่ำขี้เสริมฟางเพื่อให้น้ำมันขังได้เด็กก็ลงไปย่ำสามครั้งสี่ครั้งตอนนี้บ่อดินจากที่เราทำเราโม้ไปทั่วประเทศไทยว่าบ่อปลาเราเด็กเลี้ยงเจ็ดแปดรุ่นแล้ว แต่ว่าบ่อดินเราไม่ได้ขนาดใหญ่ค่ะแค่สามคูณสี่เมตรเราขยับจากหนึ่งบ่อไปเป็นสองบ่อณปัจจุบันเป็นสามบ่อที่เด็กย่ำขี้เองที่ล่าสุดเนี่ยค่ะวันอาสาฬหบูชามีคำถามกลับไปที่เด็กว่าวันหยุดนี้ใครจะมาช่วยครูทำบ่อปลาเด็กชุดนี้ที่มาเป็นแกนนำเนี่ยค่ะเขามาช่วยคุณครูทำสามบ่อเสร็จภายในเดือนเดียวภายในวันเดียวแล้วสุดท้ายก่อนที่เราจะมาเนี่ยตอนนี้เราลงไปก็คือเอาปลามาทดลองเขาแบบใหม่เพราะเดิมเราเลี้ยงแค่ปลาดุกกับปลาหมอและปลานิลแต่เด็กกินทานไปแปดรอบแล้วซึ่งปลาดุกเราก็ไม่ขยับแค่ปลาดุกทอดขมิ้นแต่ว่าเด็กเราก็โชคดีเวลาทอดขมิ้นก็กินทั้งตัวคือทานทั้งตัวต่อมาเราขยับปีนี้เป็นไม่ใช่ปลาดุกทอดขมิ้นเป็นปลาดุกฟูเป็นปลาดุก ทอดเกลือเป็นปลาดุกผัดเผ็ดเป็นทอดมันปลาดุกแล้วก็เป็นข้าวเกรียบปลาดุก ซึ่งเราขยับไปเรื่อยๆแล้วเด็กก็เรียนรู้กับคุณครูว่าจริงๆมันไม่แค่เมนูเดียวที่เราอร่อยแล้วตอนนี้ใส่ปลาลงไปสามชนิดก็คือบ่อแรกเป็นปลาดุกบ่อที่สองเป็นปลานิลบ่อที่สามเป็นปลาเนื้ออ่อน ทดลองให้เด็กดูว่า บ่อดินแล้วสุดท้ายเนี่ยปลาไม่เหม็นคาวนี่คือห้องเรียนที่สองห้องเรียนที่สามเรามี ห้องเรียนโรงเพาะชำสิ่งแวดล้อมเพราะเรารู้ว่าเราจะไม่ใช้เคมีอีกเลยเราก็มีขี้วัวในหมู่บ้านหมู่บ้านชื่อตำบลละมอหมู่บ้านบ้านทุ่งส้มป่อยมีวัวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตัว เราได้ขี้วัวแบบราคาถูกหรือได้ฟรีฉะนั้นเราสามารถทำปุ๋ยหมักชีวภาพแบบแห้งแบบน้ำได้สบายเนาะเป็นโรงปุ๋ยชีวภาพหนึ่งโรงที่คุณครูอยากได้เพราะในเมื่อเรามีห้องเรียนที่ต้องปลูกผักเยอะๆเลี้ยงสัตว์เยอะๆเราก็ต้องมีตรงนี้ฉะนั้นห้องเรียนหนึ่งที่ผออยากได้ก็คือห้องเรียนสวนยางเรามีสวนยางหนึ่งไร่ค่ะมีหนึ่งร้อยสองต้นแต่กรีดได้เก้าสิบแปดต้นผอมองว่า เราต้องทำต้นแบบให้ชาวบ้านดู ชาวบ้านนอนบ่นว่าฝนตก ฝนแดดแปดสี่ในภาคใต้จะเป็นปัญหาสำหรับเศรษฐกิจของเขา แล้วพอฝนตกเขาก็นอน พอช่วงช่วงฤดูร้อน ใบมันก็ร่วง มันก็กรีดไม่ได้ ฉะนั้นเลยไปทำห้องเรียนสวนยางแนวใหม่บ้านทุ่งส้มป่อย ระหว่างร่องยาง ระหว่างต้นยางแถวที่หนึ่งแถวที่สองใส่ลงไป ปลูกผักเหลียงค่ะ ปลูกข่าค่ะ ปลูกทุเรียนค่ะ ปลูกไม้ยืนต้นตอนนี้มีไม้ผลที่เติมลงไป คือมีจำปาดะ มีขนุน มีสตอ มีทุเรียน อีกสามปีเนี่ยเด็กก็จะมีในโรงเรียนก็จะมีไม้ผลจริงๆ ก็คือมีมะพร้าวอ่อน แน่นอนมะพร้าวน้ำหอม มีทุเรียน มีจำปาดะ มีขนุนนะคะ แล้วก็มีพืชผักก็คือมีสตอ แล้วในสวนยางเราก็จะมีผักเหลียงถ้าเก็บวันหนึ่งเป็นร้อยมัด อันนี้คือเป็นรายได้เสริม แต่ระหว่างสวนยาง ตอนนี้มันเกิดอย่างอื่นตามมาคือหมูเห็ดเป็ดไก่ มีเล้าหมูด้วย มีเล้าเป็ด มีเล้าไก่ ซึ่งได้โครงการที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือโครงการเกษตรขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพพระกนิษฐา ซึ่งเพิ่งได้งบประมาณมา เจ็ดหมื่น ปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ฉะนั้นพอขยับตอนนี้ห้องเรียนสวนยางแนวใหม่จะเป็นห้องเรียนที่เด็กมีความสุขมากที่สุด เพราะพอเขาเรียนเบื่อเขาบอกครูครับผมขอไปดูหมู แล้วตอนนี้เด็กก็ไปตั้งชื่อหมู แล้วก็ไปเก็บผักในสวนยางให้หมู ไปไปหยอกล้อกับเป็ด ไปหยอกล้อกับไก่ ซึ่งไม่ใช่มูลค่าที่เพิ่มค่ะ เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ไม่สามารถที่จะเอาตังค์ทั้งหมดที่ขายเหล่านั้น มาซื้ออาหารพอมากพอ แต่ที่เราเห็นมากที่สุดก็คือความสุขของเด็กมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไปหมด แล้วเด็กเป็นคนหัวใจอ่อนโยน เพราะเราเลี้ยงแบบปล่อยทั้งหมดค่ะ ไก่เราก็เลี้ยงแบบปล่อย แล้วเด็กเราเข้าไปเล่นกับไก่ จนบางทีคุณครูบอกว่า ถ้าผอปล่อยให้เด็กไปเล่นกับไก่แบบนี้ไก่ก็ไม่ค่อยไข่ สาระสำคัญเราเอาไข่หรือเราจะเอาเด็ก ถ้าสาระสำคัญเราเด็กจบค่ะ เพราะเด็กเขาสัมพันธ์กับไก่ ไก่รักเขาเขารักไก่ก็จบแล้ว นี่คือห้องห้องเรียนหนึ่ง แต่ห้องเรียนที่สุดพิเศษเลยปีที่ผ่านมาก็คือห้องเรียนแปลงนาสาธิต แปลงนาสาธิตเรามี คือใช้พื้นที่เพื่อ เพราะมันเป็นอำเภอนายง อำเภอนายงเนี่ยจังหวัดตรังจะมีนาโยงใยกันไปหมด แล้วอำเภอนายงเป็นอำเภอหนึ่งที่เขาทำนาเยอะ ฉะนั้นรากเหง้าของเขาไม่ควรจะทิ้ง ก็คือจะสอนเด็กเรื่องทำนา แต่เราจะทำยังไงในเมื่อไม่มีพื้นที่ ก็ใช้พื้นที่ของสนามฟุตบอลส่วนหนึ่งแค่ประมาณหนึ่งในสี่ไร่อะค่ะ แค่หนึ่งงานประมาณนั้นเนาะ ขุดให้เขา แล้วก็ทีมศูนย์กสิกรรมธรรมชาติภาคใต้เนี่ยไปช่วยขุดให้เรา เพื่อทำเป็นแปลงนาสาธิต ณ วันนั้นที่ไปขุด ชาวบ้านอะไรก็ต่อว่าหมดว่าผอบ้าไปแล้ว ขุดสนามฟุตบอลเพื่อจะทำแปลงนาสาธิต แต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งก็จะเห็นตัวอย่าง เพราะเรากำลังจะทำนาสาธิตแบบอินทรีย์ให้ชาวบ้านดูด้วย ซึ่งปีแรกที่ทำก็คือทำเฉพาะในแปลงของโรงเรียนอย่างเดียว ปลูกข้าวเบญจรงค์ปรากฏว่าข้าวรวงใหญ่มาก แต่เด็กต้องไปเรียนอะไรรู้ไหมคะ ไปดำนา น้ำไม่มีเติม เพราะมันเป็นสนามฟุตบอล เราขอน้ำมาจากเทศบาลนายงเหนือที่เป็นรถดับเพลิง รถดับเพลิงมาสามคัน รถไถของสหกรณ์เกษตรและสหกรณ์นายงมาช่วย ไถพร้อมกันกับรถดับเพลิง เพื่อมีน้ำแล้วเติม แล้วชาวบ้านก็ให้กล้ามา แล้วปลูกปีแรก ชาวบ้านจนยอมบอกว่าทำไมข้าวที่โรงเรียนรวงใหญ่มาก เมล็ดข้าวใหญ่มาก เพราะเราใช้อินทรีย์ ตอนไถเราใช้น้ำหมัก ระหว่างที่จะไปปักปลูกเราใส่ขี้วัว หลังจากนั้นเราใช้เปลือกไข่เติม ใส่ขี้ม้า แล้วพอใกล้ออกรวงเราใส่ขี้ไก่ ซึ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์แล้วมัน perfect มันได้ข้าวออกมาแค่สองกระสอบ แต่สองกระสอบนั่นสอนเด็กแม้กระทั่ง ชิมไปปลูกหนึ่งต้น แต่กอกี่ต้น หนึ่งต้นมีข้าวกี่รวง หนึ่งรวงมีข้าวกี่เมล็ด เราสอนแบบนี้ แล้วสุดท้ายพอข้าวออกมาเป็นเมล็ด ให้เขาดมค่ะ ให้เขาชิมจมูกข้าว ให้เขาเคี้ยวเม็ดข้าว ชิมดูว่าข้าวอินทรีย์จริงๆ มันหวานอะไรไหม ก็จบที่ตรงนั้น แต่ปีที่ผ่านมาเราโชคดี ชาวบ้านเห็นตัวอย่างแบบนี้ ยกที่นาให้เรา มียายวอนยกให้นะคะ ยายวี แล้วก็ตาแจ๋วยกที่นาของเขารวมกันประมาณหกไร่ ให้เรา ให้เราไปทำนานะคะ นาของยายวีเป็นกกสูงท่วมท่วมหัว แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าทำไม่ได้หรอก พอยังไงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวไม่งอก กกมันจะกลืนหมด สุดท้ายณวันที่เราไปไถเนี่ยรถไถใหญ่ลงไม่ได้ เราใช้รถไถเล็กลงไป ยอมปั่นกก แล้วสุดท้ายนาแปลงนี้ <laughs> เป็นนาที่สาธิตให้ชาวบ้านดู เราปลูกข้าวเบายอดม่วงไอ้ข้าวเล็บนกปัตตานี ข้าวนาตาแจ๋วกับนาโรงเรียน เราปลูกข้าวเบายอดม่วง ซึ่งเป็นข้าว ขึ้นชื่อของจังหวัดตรังเนาะแล้วข้าวอีกสองล็อกที่ของยายวอนที่ให้มันมีนาเหลือ พันลงเราก็เลยเอาข้าวหอมปทุมไปหว่านให้ ฉะนั้นข้าวปีนี้ที่เราได้เด็กได้ทานหนึ่งภาคเรียนการศึกษา แล้วเป็นข้าวที่อินทรีย์ล้วนไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย แต่มันจะมีปัญหาหน่อยนึงก็คือตรงข้าวหอมปทุมเพราะรถเก็บ รถเกี่ยวให้เรา แล้วมันจะติดดอกหญ้า พอเราไปซีนเขาไม่ทันร่อนดอกหญ้าออก มันก็ติดดอกหญ้านิดหน่อยก็ต้องสอนเด็กต่อไป ฉะนั้นข้าวปีนี้เด็กได้ทานหนึ่งภาคเรียน แล้ววันนี้ก็เอาไม้ จัดนิทรรศการด้วย ถามว่าเราเอาสติกเกอร์แปะให้เด็ก มันเหมือนสติกเกอร์การขาย แต่เราติดสติกเกอร์ไว้ว่าข้าวบ้านทุ่งส้มป่อยอร่อยที่สุดในโลก เพราะเราเชื่อว่าข้าวที่เราปลูกเอง ทานเองด้วยอินทรีย์มันจะอร่อยที่สุดในโลก แล้วราคาเราก็ติดว่าราคาตามใจผู้ซื้อ เป็นผลผลิตของนักเรียนครูชุมชนบ้านทุ่งส้มป่อย โดยหลักชาวบ้านช่วย คุณครูลงดำนา แล้วสอนเด็กทำนา แต่ว่าพอเด็กไปอยู่ในนา ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำหรอกค่ะเวลาดำนาเขาก็จะดำไม่กี่กำแล้วเขาก็เล่นโคลน เวลาไปเกี่ยวข้าวเขาก็เกี่ยวไม่กี่รวงหรอกค่ะ แต่เขาจะเล่นปี่ แต่คุณครูจะมีความสุขตรงที่เด็กก็มีความสุขในท้องนานะคะ นี่คือนี่คือสาเหตุที่ต้องดึงนาไว้ แล้วก็ปีนี้ก็ยังมียายวียังบอกให้ที่นาอยู่สองไร่ครึ่ง ตาแจ๋วยังให้อีกไร่ครึ่งค่ะ แต่ของยายวอนก็ยายวอนบอกว่าจะให้ชาวบ้านช่วยทำให้แกแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบ่งข้าวให้โรงเรียน ก็ถือว่ายังมีข้าวได้ทานต่อเนื่องนะคะ เพราะเราถือว่าถ้าเด็กสีข้าวเป็นนวดข้าวเป็นที่โรงเรียนมีเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก สีข้าวสดให้เด็กทานเหมือนอาจารย์ยักษ์บอกมา ถ้าสีข้าวสดเด็กจะมีภูมิต้านทานมากขึ้นมีความสูงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วทุกอย่างที่ปลูก อันนี้คือเกิดจากห้องเรียนอุทยานสวนบริหารไม้ดอกและบริหารแมลงดอกไม้ เราบริหารดอกไม้แต่เราปลูกข้าวโพด เพราะว่ามันมีตัวผึ้ง ผึ้งสปีชีส์หนึ่งที่เป็นเขาเรียกมิ่นโตของภาคใต้อะค่ะ มันจะมาดูดน้ำหวานแล้วผสมเกสรให้เรา แล้วไม่ใช้เคมี อันนี้ทำไมถึงสวยขนาดนี้ มันโดนขี้วัวกับขี้ม้าไป นะคะขี้วัวกับขี้ม้าขี้ม้ามาจากบ้านของพะโลง แล้วก็ใช้น้ำหมักตอนที่เริ่มปลูกนะคะเราทำแห้งชำน้ำชำในสวนนั้นจะมีดอกไม้ กึ่งหนึ่งแต่อีกกึ่งหนึ่งก็เป็นข้าวโพดนะคะข้าวโพดถ้าเราขายจริงๆได้สามสี่พันแต่เราตั้งใจไม่ได้ขายถ้าใครขอซื้อวันนี้เราก็บอกว่าตามใจผู้ซื้อค่ะ อยากหยิบแบบไหนจะจ่ายให้เรากี่บาทได้หมดเพราะเราไม่มีต้นทุนเรามีต้นทุนก็เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ไว้เองข้าวเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองปีนี้เรามีเมล็ดพันธุ์ต่อเนื่องแต่ข้าวเล็บนกปัตตานีต้องขอบคุณครูต้มครูต้มที่เป็นครูปฏิบัติการจากปัตตานีอะค่ะเคยมาขุดนาให้เราแล้ววันหนึ่งชาวบ้านบอกว่าพอปลูกข้าวเล็บนกเถอะเล็บนกมันจะเป็นเมล็ดสวยก็เลยขอครูต้มครูต้มส่งมาให้หนึ่งกระสอบ นะคะแต่เราได้ข้าวนี้หลายกระสอบมากเล็บนกปีนี้เราได้ สองร้อยกว่ากิโลอะค่ะข้าวทั้งหมดหกเจ็ดร้อยกิโลนะคะก็นี่คือห้องเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยแต่มันมีห้องเรียนอีกห้องเรียนหนึ่งก็คือห้องเรียนโรงเพาะชำรักสิ่งแวดล้อม นะคะห้องเรียนมันสิบห้องเรียนทั้งหมดฉะนั้นสิบห้องเรียนของโรงเรียนเกษตรเป็นเครื่องมือที่สอนเด็กให้เป็นคนดีแล้วรู้รักสามัคคีแต่นี้คือแค่ส่วนที่มันเติมเต็มของโรงเรียนว่าเด็กได้ทานของดีแล้วปลอดภัยฉะนั้นเด็กที่เราทานผักและผลไม้ได้หมดแล้วก็สดชื่นทุกคนค่ะ ในส่วนของขยายผล ปีที่ผ่านมาเราเริ่มขยับไปที่บ้านของเด็กนักเรียนสิบแปดครอบครัวนะคะเริ่มเอาพืชผลไปให้เขาเริ่มเอาปลาดุกไปให้เขาเพื่อให้เด็กได้อยู่กับพืชกับสัตว์นี่คือขยายผลในระดับของโรงเรียนแต่ระหว่างโรงเรียนเราจะขยายยังไงปีนี้สพทจะมีขยายผลรุ่นสองกับอีกขยายผลอีกแบบหนึ่งก็คือขยายผลผ่านอำเภอละเศษที่จัดนิทรรศการวันนี้ค่ะเพราะเหมือนอำเภอหนึ่งอำเภอจะมีสี่โรงเรียนนะคะเหมือนอำเภอพระพรหมจะมีสี่โรงเรียนซึ่งเราเคยมาฝึกอบรมให้เขาณวันที่เป็นแปลงโคกหนองนาข้าราชบริพารซึ่งเขารับรู้ไปแล้วแต่ยังไม่ลึกยังไม่ซึ้งหรือยังไม่ถึงว่าเราจะอยู่ยังไงให้มันพอเพียงเราจะพึ่งตัวเองอย่างไรคือบางทีแต่ละโครงการเราจะติดประเด็นว่าหน่วยงานราชการจะติดประเด็นว่า คือได้โครงการได้เงินขึ้นป้ายถ่ายรูปแล้วจบแต่ว่าโครงการนี้มันมีขยายผลเราจะเลือกโรงเรียนที่ทำจริงโรงเรียนที่เห็นผลว่าเอาไปสร้างสุขให้เด็กจริงๆฉะนั้นถ้าขยายผลของปีนี้สพทมีแผนประมาณห้าสิบโรงในรุ่นสองแล้วโรงเรียนต้นแบบสิบสามโรงเรียนทั่วประเทศ เราเป็นหนึ่งในของภาคใต้สองโรงเรียนนี้เป็นสองโรงเรียนของภาคใต้ เพื่อจะขับเคลื่อนขยายผลให้โรงเรียน ในสพทรุ่นสองอะค่ะประมาณห้าสิบกว่าโรงเรียน รอระยะว่าคู่มือกำลังจะเสร็จเพราะว่าทีมกลุ่มเราไปทำคู่มือเพื่อขยายผลแล้วถ้าขยายผลเสร็จเรียบร้อยเขาจะเลือกโรงเรียนที่สมัครเข้ามาแล้วเราต้องไปดูพื้นที่แล้วกรองกรองโครงการนี้ไม่เหมือนโครงการอื่นในคู่มือไม่มีตัวชี้วัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะเราพยายามบอกว่าอย่าสร้างภาระให้ครูแต่ให้ช่วยไปทำให้ครูกับเด็กโรงเรียนนั้นรอดโดยวิถีพอเพียงของในหลวงเราเชื่อว่าศาสตร์พระราชาของสองพระองค์ศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่สิบคือและเกษตร เพื่อเอามาสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์ของพระราชาในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้ได้ การจัดการศึกษามันไม่หลงทาง เพราะเด็กส่วนใหญ่ในประเทศไทยไม่ได้เก่งวิชาการค่ะ แต่เขาต้องรอดจากทุกวิกฤต ฉะนั้นถ้าเราสร้างเหมือนเด็กบ้านทุ่งส้มป่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กยากจน พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งเขามีปัญหาสิ่งแวดล้อมทำร้ายเขาเยอะแล้ว ฉะนั้นเราต้องช่วยให้เขามีภูมิคุ้มกัน อย่างน้อยวันหนึ่งเขาไม่ได้เรียนต่อ แต่เขามีทักษะอาชีพเหล่านี้กลับติดตัวไป อย่างน้อยเขามีทักษะชีวิตเขาก็ไปรับจ้างได้ ก็แล้วแต่ แต่เราเชื่อว่าศาสตร์พระราชาช่วยการจัดการศึกษาให้เด็กอยู่กับความเป็นจริง แล้วสิ่งสำคัญคือเรากำลังสร้างให้ครูเป็น Happiness Coach เราสร้างเด็กให้เป็น Happiness Kid แล้วเรากำลังสร้างโรงเรียนให้เป็น Happiness School แล้วเรากำลังสร้างอีกจุดหนึ่งก็คือเรากำลังจะทำ Happiness Community ก็คือสร้างสังคมแห่งความเป็นสุข เพราะตอนนี้ชุมชนจากที่ไม่เคยช่วยเราก็เริ่มมาช่วยแล้วเริ่มขยายผลให้เราด้วยนะคะ ฉะนั้นการขยายผลเชื่อว่าปีนี้ ในโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยเองที่จะไม่เกี่ยวกับสปทเลยใช้งบประมาณของตัวเองขยายอย่างน้อยห้าโรงเรียน เราเรียกผอ.ที่อยากทำ เพราะถ้าผอ.อยากทำทุกอย่างจะตามมาหมด ถ้าผอ.รักศาสตร์พระราชาเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งนี้ทุกอย่างจะตามมาเองนะคะ แต่ถ้าครูรักแต่ผอ.ไม่รักยาก แต่ถ้าผอ.รัก ตอนแรกเหมือนบ้านทุ่งส้มป่อยตอนไปทำใหม่ๆ ครูทำเพราะเกรงใจ เพราะผอ.ลงไปทำคือไปลงย่ำขี้ผอ.ก็ลงไปด้วย ลงไปทำอะไรก็แล้วแต่ทุกที่อยู่กับเขาด้วยทุกจุด เพราะเรารู้ว่าหลายหลายจุดทำไมสร้างห้องเรียนทั้งสิบห้องเรียน เด็กบางคนไม่ได้สนุกกับบ่อปลาแต่เด็กจะสนุกกับ ห้องเรียนสวนยาง เด็กบางคนไม่ได้สนุกกับห้องเรียนสวนยาง แต่เขาสนุกในห้องเรียนอุทยานไม้ดอก เด็กบางคนไม่ได้สนุกกับห้องเรียนนี้แต่สนุกห้องเรียนนู้น ฉะนั้นมีไว้เยอะๆ ความสุขให้มีทุกที่ เพราะเด็กทุกคนไม่ได้มีความสุขกับทุกที่ แต่ครูสิ่งสำคัญคือ ช่วงใหม่ๆเขาทำเพราะเกรงใจ แต่นานๆไปเขาทำเพราะ ใจเขาอยากจะทำไม่จำเป็นผอต้องอยู่ด้วยซ้ำไป เหมือนมาวันนี้ค่ะเด็กตื่นตั้งแต่ตีสี่ มูฟมากับรถ เพื่อมาขยายผล ให้เห็นว่าการจัดการเรียนการสอนแบบอารยเกษตรไม่ต้องลงทุนอะไรเลย การแต่งตัวมโนราไม่จำเป็นต้องแต่งชุดมโนราไม่ต้องลงทุนเขามีแค่ผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง รัดเอวมาผ้าถุงโจงกระเบนเขาก็เป็นมโนราได้ลิเกฮูลูของบ้านควนประกอบก็ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเป็นลิเกฮูลู แค่ผ้าถุงหนึ่งใบ นะคะถึงผืนมันก็ทำได้ ฉะนั้นกำลังมาถอดแบบที่นี่เป็นแบบไอ้ที่นี่ให้โรงเรียนสี่โรงเรียนในอำเภอพระพรหมเห็นแบบด้วยว่าทำให้จริงเถอะแล้วทุกสุดท้ายเนี่ยเราถามเด็กๆตอบได้หมดทุกอย่าง นะคะ นี่คือให้อยู่ที่ตัวเด็กให้นาน เพราะเราอยู่ไม่นานแต่ประเทศชาติต้องฝากเขาไว้ จะได้เกษตรจะสร้างพลเมืองให้ประเทศไทยสร้างคนดีให้โลกไม่ว่าแต่พลเมืองโลกมันจะผ่านอารยเกษตร เพราะเขาบอกว่าอารยเกษตรสร้างอารยชน